นักพูดใช่ไหม เขาก็จับไปตัวกันกันตัวมีวาทะแก้ แก้บทแก้บาทแก้หักลำหักโค่น ที่แท้ปริญญากันทุกคนนั่งอยู่ใน สภา แต่ไม่ใช่นักพูดหรอกพูดไม่เป็นแต่รู้ อาจจะรู้กว่านักพูดนั่นด้วย นี่อย่างนั้นที่ฉะนั้นนักพูดก็สำคัญหายาก พอสมควรเราก็พูดได้ดี นักแต่ว่านักศึกษานักเป็นโอ้ ผู้แทนทุกคนนะเดี๋ยวนี้มีแต่รัฐมีแต่ด็อกเตอร์กันมีแต่รัฐมนตรีมีแต่ปริญญาเท่านั้นนะ แต่ว่าท่านพูดไม่เก่ง <coughs> ใครพูดไม่เก่งเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้อะไร ที่นั่งสูงบริก็มีสูงถ้าใครพูดเป็นด้วย เราก็ได้ ปริญญาด้วย ถึงไม่ถึงด็อกเตอร์ก็ตามได้ขึ้นนั่งสภาสูง ขึ้นนั่งก็เอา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 คนนั้นไปเป็นเครื่องมือเลย <coughs> คนพูดเก่งๆมีเรื่องอะไรพอจะพูดจะเอาไป ชักขึ้นมาพูดนั่นแหละนักเทศก็เหมือนกัน มันจะรู้อยู่แต่ท่านพูดไม่เป็น คนที่พูดรู้และพูดเป็นนั่น ที่สุดจะมองไปหาหลวงปู่ดูลย์องค์หนึ่ง แล้วหลวงปู่องค์หนึ่งหลวงปู่ชอบมัน เป็นถึงที่สุดท่านก็พูดไม่เป็น เทศไม่รู้จักเทศ แต่ท่านท่านรู้ว่า เทศไม่เป็น จะเจ้าอะไรมาเทศมันไม่มีแนวเทศท่านว่า มันไม่มีแนวเทศ มันเป็นว่ามันหมดแล้ว มันพูดไม่เป็นนั่นหลวงปู่ชอบก็พูดไม่เป็นแต่ใครสมาธิท่านเก่ง หลวงปู่ดู สมาธิท่านเก่งท่านก็พูดไม่เป็น หลวงปู่สามก็เหมือนกัน ท่านก็เก่ง แต่ท่านพูดไม่เป็นนะ สามก็พูดไม่เป็นนั่นนั่นท่านไปคัดอริยะกันทุกคนด้วย สมาธินั่งตลอดคืนก็ได้หลวงปู่สาม นิสัยมันถูกก้อนหินเขาหัวแตก นั่งอยู่โน่น ก่อนเที่ยสมัยอาตมาลงไปพศ ช่วงที่หลวงปู่ หลวงปู่มั่นช่วงที่หลวงปู่มั่นยังมีชีวิตอยู่นะพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะ แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดสิบห้าไปลงลงไปเชียงใหม่ หลวงปู่เทศเออหลวงปู่เทศก็ไปหลวงปู่ดูลเออหลวงปู่เทศก็ไปหลวงปู่มั่นไปก่อนตามไปลูกศิษย์ตามไป หลวงปู่สามก็ตามไป ไปเทศ เชียงใหม่ตอนค่ำเนี่ยเขาเขาเริ่มจะพาไปปรากฏเขาก็หาอาหารมาให้กิน ไก่ต้มหรืออะไรแล้วแต่พาไปนี่นะผม ถูกหัวแตกตอนนี้แหละ หลวงปู่สาม มันท่านรบไม่ใช่รบเป็นปีกหลีกเป็นหางนะเออพระก็จะกินเข้ามันต้องอาบัตินี่ไปกระชนกับพวกในบ้านนะ ก็มาทับหัวนั่นพระในบ้านพระองค์นี้เขาก็เลื่อมใสหลวงปู่สามพระในบ้านเขาไม่เลื่อมมันมาดูถูกเราเอามา กินไม่ได้ข้าวเย็นเนี่ย เนรก็กินไม่ได้พระก็ไม่ต้องวัด โอ้งั้นพระพวกนี้ผิดหมดที่ว่าจันในวัดนี้ ก็ผิดไหมล่ะ น่าภายในวัดก็เอาไว้ทำไมล่ะที่นี่ก็โอ้ถ้าจะถ้าจะนั่งปฏิบัติดีเป็นชอบอย่างนี้ก็หาที่ให้อยู่ให้จำพรรษา ทำที่พักกรรมฐานให้ ท่านก็ไปพักอยู่ ให้ไล่หนีก็ไม่ลืมมันมีสองกลุ่มเลย กลุ่มมีเรื่องใสกลุ่มนึงก็เข้าวัดธรรมชาติก็ตามเดิมตอนเย็นมาก็หาข้าวให้เป็นลูกหลานเป็นสามเณรไปถึงวันหาข้าวกินกับพี่น้องนี่แหละ ทั้งพี่เป็นผู้สาวน้องสาวแล้วรวมวงกันเลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้นลึกๆนะแต่ก็ยังค่อยหายเหล่านี้มัน มันเจริญขึ้น นี่พระนี่ไล่นี้ ไม่ต้องนี้อาจารย์โยมกวาดไว้นั่งสมาธิในหมู่ วันที่ท่านจะหัวแตก ก็ว่าเลย ท่านก็พูดเรียกหัว มีหัวแตกมีบาดอยู่ ก้อนหินไม่รู้จะกี่ก้อนหรอกท่านนั่งอยู่ในโกศของท่านนะ บาดสุดกันท่านไม่รู้สึกนั่งสมาธิเก่งนะครับ นั่งท่านหัวฟูไป ตื่นขึ้นมา คือหัวมันมันไม่รู้ไม่ก้อนมันใช่มาพูดน้องเรียงมาตามรอบเลย ก้อนหินเต็มท่าน ก้อนหินหาตา โอ้ เอ๊ะเรานี่เคยหล่มจากที่เนาะ ที่มันสงบก็แล้วไม่รู้ถือก้อนหินก็ยังไม่รู้ ตื่นขึ้นสมาธิมาสมาธิถอนขึ้นมาเอ๊ะน้ำอะไรนี่ว่าจะ น้ำอะไรเปียกๆที่เครื่องเปียกเมื่อนี่ ที่ที่นอน น้ำอะไรเปียกจับหัวเจียบถือหัวแตกเลย เขาทับหัวแตกแล้วว่าเขาจะมาฆ่าเนี่ย ซึ่งนั่นน่ะสมาธิเป็นถึงขนาดนั้นแหละ แต่ก็มีแต่เลือด เอ๊ะถ้าอย่างนั้น ก็ต้องไปหาโยมนะโยมเนี่ยมันรถเครื่องซักไปแล้วทางใกล้ก็ไปหาอุปถากไป โอ้ก็เอาไฟไปกลางคืนตามหลุมที่ก้อนหิน ที่ท่านนอน ที่ท่านไปต่อไปแล้วต่อปากต่อแปะ นั่นคือตั้งถือก้อนหินจนไม่รู้สึกว่าหัวแตกล้มลงไป นี่ก็หัวแตกนี่ก็บาดถือหัวคือท่านอยู่ที่ตะจักรท่านอยู่วัด ตอบในทับอกกัน ถือต้องหินมาก็ชุบมา นี่พูดเรื่องหลวงพ่อสางถือก้อนหิน นั่งสมาธิจนไม่รู้จะฟ้องถือก้อนหิน จนล้มลงไปสลบลงไปได้ไปล้มน่ะมันเคยนั่งล้มจากที่ มันสมาธิไปอยู่กับเขาอาจเขาแบบว่าทับหัวแตก เขาเกลียดเขาจะเอาให้ตายก้อนหินไม่รู้จะก้อนมันบุกไปถึง หัวแตกมัน บาดกันบุก ถ้าหลวงปู่สางมาเนี่ยจะให้ท่านพูดให้ฟังอีก อันนี้ไม่มีเพื่อนนะเนี่ยเณรก็ไม่มีพระก็มีแต่ไม่ได้อุปถากแต่ตอนค่ำก็กลับท่านก็นั่งสมาธิ ตอนเช้าก็อุปถากก็ไป พอพอถูกพอเห็นดับเราจะเขาจะอุปถากมานอนรอบข้างกับพวกมาฆ่าสัตว์ มาอุปถากมานอนลูกชายบ้าง ลูกชายบ้างก็ตัวตัวพอวัดมาบางสับเปลี่ยนกันมานอนจนออกพรรษา ตรงนี้อันนี้ที่ที่ว่าในในกลางพรรษาเลยถูกก้อนกันถูกก้อนหิน เนี่ยพูดแล้วนั่งสมาธิจนถูกก้อนหินจนล้มลงปุ๊บก็ยังไม่รู้สึกเลยว่าเจ้าของอ่อนแอ สมาธิเก่งแต่ท่านเทศไม่เป็นนั่นน่ะ แต่ว่านั่งพุทโธเท่านั้นน่ะหมดเดียว พุทโธ มีเท่านั้นแหละอาจจะมีพูดนอกนั้นไปไปมีแต่ท่านเป็นสมาธิ ทุกคนที่ว่าพุทโธมากกว่าเพื่อนกับหลวงปู่ อาจารย์เสานั่นแหละพุทโธอย่างเดียว ท่านเป็นสมาธิท่านแตกฉานหมดแล้วแต่ท่านพูดไม่เป็น หลวงปู่สามก็จะพุทโธอย่างเดียว แต่หลวงปู่ดูลท่านมีมีแววเก่งอยู่ แต่ท่านก็มาเป็นนักเทศน์ ท่านก็เพิ่งเอามามาเป็นพูดออกมา นี่แหละเรื่องเรื่องเทศเนี่ยไม่ใช่ว่า ทำสมาธิดีแล้วจึงเทศโด่งดังไม่ดีขนาดไหนก็ไม่โด่งดังเรื่องเทศ สมาธิ เทศไม่เป็น เขาจะว่าพระอรหันต์สมัยหนึ่งนะเทศไม่เป็นถ้าคนไม่ถามก็ปฏิบัติก็บอกไปนะพุทโธหรือรักษาศีลก็บอกแค่นั้น พูดอาภาษาไม่เป็นไม่ไม่ไม่รู้จะพูด เพราะมันมีแนวที่จะพูด พูดไม่ออก เหมือนหลวงปู่ดูลนะ ไม่มีแนวพูด ท่านมาพักอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ศิริราช พระมาเยี่ยมพระเจ้าคุณก็มาเยี่ยม เยี่ยมกราบ เราไปถามว่า ท่านเจ้าคุณก็มาเยี่ยมโยมมาเยี่ยมทำไมพูดกับเขาบ้างมันมีแนวพูด มันไม่มีแนวพูดก็พูดทำไมมันหมดอ่ะ จะเอาอะไรมาพูดกับเขามันมีแต่ถามไปกับมันรู้อยู่หมดเขาจะถามจะรู้จะถามทำไม สบายหรือไม่สบายไม่ไม่ต้องถามมันมีแนวพูด มันหมด นั่นแหละโยมมันเป็นเราไม่มีแนวพูด เสร็จเรื่องแล้ว นั่นแหละอุทิศท่านสำเร็จมันมีแนวพูดก็มี พูดไม่เป็น นั่นนะพวกเราทุกคนก็เหมือนกัน บางคนรู้จะเข้ามาอยู่พูดไม่เป็น มันจะรู้อยู่ละอยู่วางอยู่เป็นก้อนตอเหมือนกันรู้อยู่ แต่ไม่รู้จะละเนี่ยมาพูด พูดไม่เป็น เอาเถอะ เข้ามาสมาธิถ้าพูดเป็นเอาอะไรเป็นเป็นหลักเอาละวาง วางได้ทุกสิ่งทุกอย่าง วางอะไรนะ แต่ก่อนมันมีมันมีความโกรธร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เหลืออยู่ห้าสิบเซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็บรรลุแล้ว มันเหลือลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันความรัก มีร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มันเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็รู้ว่าแน่มันของเรา มันก็รู้อยู่ในใจเอง แต่ ไม่รู้จะพูดให้ใครฟัง ก็รู้อยู่เจ้าของอยู่นะ พูดจะมีคุณค่าอะไรล่ะพูดไปเขาจะทำอะไรมันเราล่ะ เราก็รู้อยู่แต่ก่อนความโลภความโกรธความโลภอยู่นะแต่ก่อนมีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่มีโลภ มีอะไรก็ได้แต่มันไม่ยึด มันไม่ยึดเลยนี่ แต่ก่อนยึดเงินยึดทองยึดมากมายมีอะไรก็ยึดอุ้มยัดกอดเอาไว้ เดี๋ยวนี้มีก็สักว่าจะมี ไม่สำคัญว่ารถตะบัวแต่มีเงินล้านนะมันสักว่าเงินนะมันสำคัญในดวงใจจะไม่นะก็ธรรมชาติ นะมันวางจนธรรมชาติให้ไม่เอาเอาแต่แค่ยิ้ม เอาแต่แค่นุ่งห่มนะมันไม่ธรรมชาติ เอาไปเอาไปเอาไปใคร เอาไปพี่น้องจะเอาไปพี่น้องมันเกี่ยวละว่างกับพี่น้องมันถือเป็นพี่น้องเนี่ยจะไปใครอีกญาตินะมันไม่ถือว่าญาติเท่ากันทุกคน มันก็ไม่ยึดเฉยเฉยเอาไปที่ใครจะเอาที่จะให้หลวงอย่างเดียว พอหลวงเอาถึงจะประกาศ นั่นเอาให้หาญาติพี่น้องญาติพี่น้องไม่สำคัญข้าวเดียวก่อน ถ้ายึดญาติพี่น้องอยู่ก็ยึดญาติคนอื่นเหมือนกันก็เท่ากัน พวกเขาให้เข้ากินเท่ากัน ถึงนี้จะพี่น้อง เราว่ามันมามายึด ทางความโลภมันมีแต่ก่อนมันหมดแล้ว เราไปสนุกเอาอะไรก็จะมีรถก็เหมือนกัน มีรถมีรถไม่มีก็ตามมีรถขึ้นไปก็เลี้ยวกันไปแล้วก็ไม่ยึดไม่ถือเพราะท่านวางอยู่แล้ว ไม่สำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สำคัญก็เป็นมันละวาง พอท่านโกรธด่าใครว่าใครท่านก็หัวเราะอยู่ท่านก็ไม่โกรธ ท่านว่าเสียงแข็งว่าไปตามท่านก็เฉยท่านก็ไม่ได้โกรธไม่อาฆาตพยาบาทเขา คือมันมีแนวถูกมันหลุดแล้ว ไม่ไม่ใช่ว่าด้วยความโกรธมาด้วยความอาฆาตว่าต่อต้านเฉยๆว่าลบเอาเฉยๆมันคือเป็นหมดแล้วเป็นอยู่อย่างนั้น แต่คนก็ไม่ชอบก็ปาก ปากชัดด้วยจะปากกันเป็นคนว่า จะมาฟังในนั้นนะ ฟังในเทปเชิญเชิญมันมาคนทั้งโคตรพ่อโคตรแม่มัน มาฟ้องมา พระชาติไม่ได้โกรธนะ ข้ามาบวชอย่างนั้นคือว่าถ้าถ้าถ้าธรรมดาไปสารกันมาให้มันต้องโคตรพ่อโคตรแม่กันแต่พาพูดภาษากลางให้มันถึงฝูงมันแค่นี้แหละถึงฝูงอันนี้เลยออกโคตรแต่ว่ามันหนักกว่ากันให้มันมาถึงฝูงข้ากับมาตัวเราก็แต่คือว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน ถึงฝูงถึงหมู่ถึงคณะนั่น ก็อันเดียวทั้งโคตรพ่อโคตรแม่เราโคตรก็แปลว่ามัดถูกเหมือนกันแต่ธรรมชาติไม่ใช่ด่าโคตรด่าเชื่อนะถึงฝูงไอ้มึงมาไอ้มึงฟ้องถึงฝูงมันนั่นฟังสิภาพภาษาไทยๆนะ แต่ถ้าว่าทั้งโคตรพ่อโคตรแม่มันก็เอาเถอะมันเลยลักษณะด่าไม่ใช่ถึงฝูง มาหามาถึงฝูงมาโจทย์มาฟ้องมาถึงฝูงถ้าจะพูดภาษาอย่างพ่อพ่อไม่ออกโคตร เดี๋ยวว่ามาเท่าไรก็มาเถอะฟ้องมาถ้าถือว่าข้าผิดนะ เราใครจะไปโจทย์ท่าน โทษอาญานะนะ โทษตำรวจ หรือโทษอาญาจะฟ้อง ฟ้องทันทีฟ้องตัวเชิญไม่ใช่ว่าแม่มึงมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่มึงเชิญรถ ท่านว่ามันก็น่าเกลียดได้ออกโคตรพ่อโคตรแม่ครับแต่ภาษาภาษานี่ไม่ใช่ท่านท่านด่านะ ถ้าท่านภาษาให้มาถึงฝูงมึงมีอะไรมาหมดถ้าอย่างนี้ก็จะเพราะอยู่ แต่อันเดียวกัน แต่ท่านไม่ผิดท่านก็ไม่ก็ได้ฟ้องฟ้องเนาะ ที่หาว่าท่านเรียอะไรล่ะเรียอะไรมีอะไรวะ ไม่เรียอะไรเนี่ย เพียงแต่ประกาศนั่งอยู่ก็เชิญไปเอามาหลวงพ่อเนี่ยมากินข้าววัดนี่มาฉันมันจะหาฟ้องมาเรียอะไรก็เชิญมาได้นี่ถ้าพูดภาษากลางว่านิมนต์มา มาฉันแต่ว่าถวายเงินชื่อว่ามาเรียรายไม่ได้เอานาฬิกามาเรียรายมันจะเรียรายตัวตัวนี่ก็เหมือนกับเจ้าวันไม่ใช่ท่านเรียราย ผู้ที่เรียรายไม่ได้รับอนุญาตจาก จากทางการนะแต่ว่าผิดกฎหมาย นี่ก็เขาจะฟ้องเรื่องเรียรายไม่ได้ ไม่รับอนุญาตไม่ว่าใครละใครละใครเป็นผู้ที่เป็นเหนือจากระเบียบมันมีใครเหนือ ที่จะไปเราเราขออนุญาตนะนี่เจ้าก็ไม่ได้เรียรายด้วยแต่ว่าขออนุญาตใครล่ะใครเป็นใหญ่ในนี้ พระวินัย อ๋อเอาเลย วันนี้ก็พูดชั่วโมงครึ่ง พอลงมาห้าชั่วโมงเลย
โมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุ ครับขอโอกาสหลวงปู่นะครับปัจจัยสี่ที่พวกเรา ร่วมกันถวายตอนนี้รวมได้ สามพันสี่ร้อยสิบหก บาทถ้วนนะครับ สาธุใครอยากจะทำบุญถวายหลวงปู่เพิ่มเติมก็เชิญนะครับ
โอเคหมดก็แล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งตรงนี้ก็โอเคหมดเนอะ เขามีใจเลื่อมใสมาเท่ากันกับเขาว่าเจ้าของในเคนนั่นแหละ
เดี๋ยวลงนี่ก็ไปบอกยอดคุณหมอเอาเงินมานี่ก็ไปบอกยอดคุณหมอ
อืม ไม่เท่ากันเลย
ไปบอกอาจารย์ด้วยนะบวกอีกร้อย บวกอีกร้อยยี่สิบ
สวย
ให้เขาแก้ให้หมอแก้ได้แก้เป็นแผล แก้เป็นบ้าน เป็นบ้านไม้เป็นเป็นต้นไม้
เขียน
มันจับต้องขอเยอะ
เอาเอา
ไม่ได้เขาเอ็นได้ คนฝนมากเลย
บูชาพระนี่ไม่เอา
เดี๋ยวรับรับพรก่อนไหมรับพรก่อนไหม
ตั้งไว้นั่นล่ะบูชาพระเดี๋ยวให้พร
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่ให้พรนะครับเดี๋ยวกรวดน้ำก่อนนะ
เอาต่อจากนี้ก็รับพร นะท่าน พุทธบริษัททั้งหลาย เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เลื่อมใสครูบาอาจารย์มาแต่ลำดับแรกแล้วก็หลวงพ่อพุทธหลวงปู่ เทียน หลวงพวงล่วงลับไปแล้วยังเหลืออยู่ส่วนที่ท่าน แต่กำลังพากันมาเลื่อมใสมาปฏิบัติ มาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็มาถวายสังฆทานทุกวันทุกวันเฉพาะวันนี้ก็มี มาถวายเครื่องกันสังฆทานไปในตัวเลย นำบุญกุศลส่วนนี้ ให้อุทิศถึงท่านผู้มีพระคุณและท่านผู้มีคุณทั้งหลาย และผู้ที่ขอรับส่วนกุศลทั้งหลาย แม้ของมีส่วนน้อย มากก็ด้วยกำลังใจ จึงให้โดยไม่มีประมาณขอบเขตดังนั้นขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนั้นนี้ ไปให้คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร เทพเจ้าเหล่าเทวาภูมิเจ้าที่ เฉพาะอย่างยิ่งก็คือวิญญาณสัตว์ทั้งหลาย ในสากลโลกดังที่เคยกล่าวไว้ข้างล่างก็คืออเวจีขึ้นมาไม่รู้จักคือวิญญาณ ทำบุญแล้วก็ท่านมีพระพรหมลงมาก็ผู้ที่ยังไม่ได้ไปพระนิพพาน มีพระพรหมชั้นสูงสุด ลงมา ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังรอบจักรมาจักรวาลเข้ามามีวิญญาณนับโกฏนับแสนนับไม่ถ้วน จงมารับส่วนแบ่งเท่าๆกัน ด้วยกำลังใจของญาติโยมผู้มีศรัทธา ผู้มีจิตใจอันกว้าง อุทิศให้โดยท่านเรียกเรียกว่าญาติของญาติ อุทิศให้ดังนั้นท่านผู้มีวิญญาณทั้งหลาย มารับอนุโมทนาของท่านเจ้าภาพในเวลานี้ ถ้าไม่สามารถจะสร้างได้อาตมา ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสกลโลก ผู้มีหูทิพตายาน นำข่าวสารการกุศล มีหูทิพใจเป็นญาณนะนำข่าวสารการกุศลอันนี้ไปส่งให้แก่วิญญาณนั้นด้วย และไปบอกวิญญาณนั้นด้วย ถึงออกมา ปล่อยของเจ้ากวาในวาระของกุศลของท่านเจ้าภาพผู้รับต้นแบบ มีน้อยได้รับต้นแบบราชการ รับแล้วนำไปเสวยให้พ้นจากทุกข์ ผู้ที่เป็นสุขก็สุขยิ่งขึ้นไปเป็นผู้วิญญาณเถิด ท่านเจ้าข้างนอกก็อยากมีเหมือนกัน มีส่วนน้อยแต่มากก็แต่กำลังใจดีใจเท่านั้น ในส่วนนี้อาตมาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมาปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาใน พระธรรมตั้งแต่ต้นได้รับมาวานี้ด้วยให้มีแต่ความสุขความเจริญต่อไปในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อ้าวตอนสุดท้ายก็พากันกราบไปก็ไปดูจิตเจ้าของเด้อ ดูที่จิต
ครับขอเชิญกราบพระกันครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือกันครับกราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับอย่าลืมนะครับ
มา
เอาข้าวกับไข่เอาจานกะละมัง
มา กระมัง มา
ฉีก มียอฉีก
ไม่มา ไม่
แผ่น เนาะ อ๋อ สามคน คุณโผล่เหรอ จ้า คุณโผล่ ให้สบาย พูดนะ
เดียวอ่ะ
วางเสร็จแล้ว
แล้วก็ตามได้
ช่วยไปต่อไปไม่ว่าจะอุบาสิกาละนี่แหละลูกศิษย์นี่แหละ
ผมยัง
ลูกศิษย์โยมนั่นแหละ
มือก็ได้ครับมือติดมือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
มือครับ
อืม
โอเค
ผู้ชายก็เหมือนกัน ก็ไม่เคยเนี่ย ว่าไม่ถูก ว่ามาไปเลยตามเลยไม่ต้องว่ากันเป็นฐานะ
แบบใหม่
ต้น ก่อนได้บทเรียนต้องโดนหน่อย
วันเอ้
ตำรา
ท่านพูดงี้ผมก็ตามด้วย ไม่ได้เรื่องสักที สองสามวันนั่งได้เลยนะโอ้ หลวงต้นบอกหากินกับป้าเก่งจัง
จอบไหม น้ำ
หนาหนา
เดี๋ยว
ส่วนแบ่ง รับอนุโมทนาส่วนแบ่งของการนำไปสู่ อยู่ที่ทุกข์ให้พ้นจากทุกข์อยู่ที่สุขให้สุข ให้ญาติโยมทุกคน อาตมาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาปกป้องคุ้มครอง ท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด เป็นไปเพื่อธรรมวินัยและก็เพื่อมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง ที่ที่อาตมาว่าให้ วิญญาณทั้งหลายมารับส่วนแบ่ง มารับส่วนแบ่งตัวเท่ากัน เพราะว่าวิธาไม่ว่าอย่างนี้นะ วิญญาณมีกำลังมากมาผูกคนเดียวคนมันมีกำลังดังหรอกไม่ได้หรอก
อืม
ต้องมารับส่วนแบ่งคนละเท่าเท่ากันเท่าที่มี
อืม
ต้องแยกวงเล็บถ้าอย่างนั้นคนมีอำนาจอย่าว่าจะผีและคนก็เหมือนกันเอาของให้อย่างนี้มันรวบคนเดียวหมดเลย
อ๋อ
เห็นผีตัวนั้นแหละจะไปรวบอยู่ที่นู่น
ครับ
ไม่ไม่ยอมแบ่งเพื่อนผีตัวมารวบอยู่ที่เห็นไม่เห็นเห็นเคยเอาขนมให้คนมาวางให้
กัน
บอกว่าแบ่งกันไม่ยอมมันหวบขนาดนี้เอาคนเดียว มันจะต้องให้รับส่วนแบ่งเท่าๆกันผีมันโอ้ท่านทำส่วนแบ่งนะว่าจะมันมากเลยก็จะเอาเทคนแก่ แกไม่พูดหมด
อืม
ถ้าไม่ว่าอย่างนั้นแกก็พูดจนเป็นแรงแก่คนอื่นอาจจะไม่ได้ คนเฒ่าคนแก่นั่งน้ำตาไหลอยู่แล้วไม่ได้คนเพราะเขาชิงเลยเพื่อนไม่ได้ ต้องรับส่วนแบ่งแต่ว่าอย่างนี้นะถ้าไม่ว่ามันเลยผีมานับตั้งหลายหลายล้าน เขาเป็นได้ไม่ได้ต้องรับส่วนแบ่งเท่าๆกัน
อ๋อผีผีที่โลกก็มีนะครับผม
คนแบบไหนก็ผีแบบนั้น ถ้าคนอยู่อยู่ดีๆนี่ก็ไปแบบเพื่อนอยู่พาตัวโลกมันต้องให้ใคร
อืม
ไปอินเดียเหมือนกัน เอากับพี่กับพี่กับลูกอมเนี่ยแจกกันเอาอย่างดูลงไปผูกไปมัดหัวน่ะเอาพายันเจ้าวางยันไปมันแตกก็เจ็บมันไม่ได้คนเดียวอะไรคนเดียวมันเจ็บ นั่นแค่ลูกแค่ได้ขนาดนี้เอาคนเดียวมันก็แจกกันแจกกันวิ่ง วิ่งไม่ต้องแจก นี่ก็เหมือนกันละเอาแจกคนนะ โยนมันไม่ไปเอาตัวเอาเราชวนแบ่งกัน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ปู่ครับเดี๋ยว